เมื่อลมพัดพา หอบความรักมา อบอวลหัวใจ ฝันใฝ่ถึงเธอเธอเดินเข้ามาให้ฉันได้เจอกับความรู้สึกซ่อนอยู่ข้างใน เพียงสองเรามองและทักทายฉันสุขเหลือหลายความรักเรามันช่างมากมายสุดหาใดๆจะเทียบทัน และคืนนี้ไม่มีแค่เพียงแต่แสงจันทร์จะมีรักมีเธอมีฉันร่วมแบ่งฝัน กับหมู่ดาวคอยเป็นพยานให้กับใจรักมันฉันพร้อมมีเธอยืนเคียงกันสองใจ หนึ่งตัวตนหนึ่งคนที่มีแต่รักเธอหนึ่งคนนั้นคือฉันคนนี้รู้สึกไหม บอกว่ารักให้กันและกันเพื่อผูกพันชิดใกล้ และขอวางจันทร์เป็นใจให้รักเรา นานตลอดไป หากพายุมาเมฆดำคล้อยมาพาใจมองเศร้า ช่วยเป่าพัดไป ให้จันทร์ฉายมาให้แสงสว่างแผ่คลุมทุกด้านฉันอยากเห็นเธอเพียงสองเรามองและทักทายฉันสุขเหลือหลายความรักเรามันช่างมากมายสุดหาใดๆจะเทียบทัน และคืนนี้ไม่มีแค่เพียงแต่แสงจันทร์จะมีรักมีเธอมีฉันร่วมแบ่งฝัน กับหมู่ดาวคอยเป็นพยานให้กับใจรักมันฉันพร้อมมีเธอยืนเคียงกันสองใจ หนึ่งตัวตนหนึ่งคนที่มีแต่รักเธอหนึ่งคนนั้นคือฉันคนนี้รู้สึกไหม บอกว่ารักให้กันและกันเพื่อผูกพันชิดใกล้ และขอวางจันทร์เป็นใจให้รักเรา นานตลอดไป
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเพลงของเราคือจันทร์เป็นใจ ก็สามารถโหลดกันได้ที่เบอร์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองแปดศูนย์ ค่ะ
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าแนวเพลงของวง Disco Tuesday เป็นแนวเพลงประเภทใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A Disco Fusion ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้เลยครับ ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าสมาชิกวงเราไว้ก่อนมีทั้งหมดกี่คนทราบคำตอบแล้วรีบส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่แปดสี่เก้าหกหกหก พิมพ์ จี อี เว้นวรรคตามด้วย Play to ดอกจัน A หรือดอกจัน B ผู้โชคดีห้าท่านแรกรับหนังสือสื่อการเรียนการสอนและซีดีจากสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส ไปเลยทันทีครับ
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของน้องๆวงรวิกรนะครับในสัปดาห์หน้ามีวงอะไรติดตามชมนะครับมีน้องๆแต่ละวงนะครับส่งมาทั่วประเทศเลยรับรองว่าในสัปดาห์หน้านะครับ Play Tonight จะนำเสนอวงที่ประทับใจเช่นเดิมครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คืนนี้ไม่มีแค่เพียงแต่แสงจันทร์จะมีรักมีเธอมีฉันร่วมแบ่งปัน กับหมู่ดาวคอยเป็นพยานให้กับใจรักมันฉันก็มีเธอยังเคียงข้าง